ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนบ้านปากเหมือง ด้วยความยินดียิ่งค่ะ โรงเรียนบ้านปากเหมือง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 4 ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2481 เลขที่ 2/1 หมู่ 3 ตำบลขวามุง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ บนเนื้อที่ 2 ไร่ 98 ตารางวา ปัจจุบันทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 410 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 23 คน ประกอบด้วย ข้าราชการครู 18 คน ครูจ้างสอน 2 คน พี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน ธุรการโรงเรียน 1 คน และนักการภารโรง 1 คน และมีผู้บริหารสถานศึกษา 2 ท่าน ได้แก่ นายณัฐวัฒน์ บุญทวี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากเหมือง และนายกิตพัฒน์ อรุณดี รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากเหมือง วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านปากเหมือง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา พัฒนานักเรียนเป็นคนดี ตามแนววิถีพุทธ มีคุณธรรม นำวิชาการ สืบสานวิถีความเป็นไทย ก้าวไกลเทคโนโลยีดิจิทัล สร้างสรรค์นวัตกรรมแห่งการเรียนรู้ ก้าวสู่มาตรฐานสากล ปรัชญา การศึกษาคือการพัฒนาคุณภาพชีวิต ปัญหาของศิษย์คือภารกิจของครู สุภาษิต สุวิชาโน ภวังโหติ หมายถึง ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ เอกลักษณ์ โรงเรียนคุณภาพ สร้างคนคุณภาพ อัตลักษณ์ รู้ดี เรียนดี สัมมาชีพดี ผลการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในปีการศึกษาที่ผ่านมา ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ รางวัลด้านการบริหารและวิชาการ นายณัฐวัฒน์ บุญทวี ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่า โอบิกอวอร์ด ระดับภาคเหนือ ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านวิชาการ นายณัฐวัฒน์ บุญทวี ได้รับรางวัลชนะเลิศลำดับที่ 1 เป็นผู้บริหารที่มีผลงานดีเด่นด้าน coding นายกิตภัทร อรุณดี ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่า โอบิกอวอร์ด ระดับภาคเหนือ รองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านบริหารการจัดการ และนายธีทัศน์ จันแจ่ม ได้รับรางวัลเหรียญเงิน รางวัลทรงคุณค่า โอบิกอวอร์ด ระดับภาคเหนือ ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ด้านวิชาการ รางวัลครูดีเด่น และนวัตกรรมการศึกษา ได้แก่ นายกิตภัทร อรุณดี ได้รับรางวัล Best Practice โครงการนวัตกรรมการศึกษา เพื่อพัฒนาการศึกษา ระดับยอดเยี่ยม นางสาวภาวินี หินมะลิ ได้รับรางวัล Best Practice โครงการนวัตกรรมการศึกษา เพื่อพัฒนาการศึกษา ระดับยอดเยี่ยม นางพรสวรรค์ชาวเวียง ได้รับรางวัล ครูดีในดวงใจ ระดับกลุ่มพื้นที่การศึกษา ประจำเขตตรวจราชการที่ 15 นางสาวนฤพร พรหมมินทร์ ได้รับรางวัลชนะเลิศลำดับที่ 1 ครูดีเด่นประเภท Unplugged Coding ระดับมัธยมศึกษา ด้าน coding ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นางสาวนฤพร พรหมมินทร์ ได้รับรางวัล วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ หรือนวัตกรรมที่เป็นเลิศ ในการพัฒนาการเรียนการสอน โดยใช้การขับเคลื่อนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน ตามนโยบายข้อที่ 7 จัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับดีเยี่ยม นางสาวเจนจิราชัย วงศ์สิงห์ ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม และนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรม นายเอกพิงค์ วงแก้วจันทร์ และนายรุ่งโรจน์ สายเกิด ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ประเภท กองลูกเสือสามัญ การประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารี จังหวัดเชียงใหม่ นายจำนงแดงศรี นางอำไพวิชาคำ นางสาวชนนิกานวลมณี นางสาวมณีแสงธรรมธีรกร และนางสาวจุฑารัตน์กมลวิสัย ได้รับรางวัล ครูดีเด่นของสมาคมครูอำเภอสารภี เนื่องในวันครูครั้งที่ 69 ประจำปี 2568 รางวัลครูผู้พัฒนาห้องเรียนคุณภาพ 4 มิติ ได้แก่ นายธีทัศน์จันแจ่ม ได้รับยกย่องเป็นครูผู้พัฒนาห้องเรียนสู่ต้นแบบห้องเรียนคุณภาพ 4 มิติ ระดับยอดเยี่ยม ตามเกณฑ์ห้องเรียนคุณภาพ 4 มิติ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นางสาวภาวินีหินมะลิ และนางพรสวรรค์ชาวเวียง ได้รับยกย่องเป็นครูผู้พัฒนาห้องเรียนสู่ห้องเรียนคุณภาพ 4 มิติ ผ่านการประเมินระดับยอดเยี่ยม ตามเกณฑ์ห้องเรียนคุณภาพ 4 มิติ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นายจำนงแดงศรี นางสาวนฤพรพรหมมินทร์ และนางสาวประวีณาเหล็กเงิน ได้รับยกย่องเป็นครูผู้พัฒนาห้องเรียนสู่ห้องเรียนคุณภาพ 4 มิติ ผ่านการประเมินระดับยอดเยี่ยม ตามเกณฑ์ห้องเรียนคุณภาพ 4 มิติ ในรูปแบบออนไลน์ รางวัลและเกียรติบัตรโรงเรียนบ้านปากเหมือง โรงเรียนบ้านปากเหมือง ได้รับรางวัลเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่า โอบิกอวอร์ดระดับภาคเหนือ สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านวิชาการ โรงเรียนบ้านปากเหมือง ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบลูกเสือสู่ศตวรรษที่ 21 โรงเรียนบ้านปากเหมือง ได้รับรางวัลเสมา ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข กระทรวงศึกษาธิการ และโรงเรียนบ้านปากเหมือง ได้เป็นโรงเรียนขับเคลื่อนกิจกรรม ห้องเรียนคุณภาพ 4 มิติ ประจำปีการศึกษา 2567 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านปากเหมือง มุ่งมั่นพัฒนาการศึกษาให้เจริญงอกงาม ดังเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ว่าการศึกษาต้องเป็นไปเพื่อพัฒนาคนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้ คุณธรรม จริยธรรม และวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข และดำรงอยู่วัฒนาถาวรสืบไป